ศาลเจ้าจอมนรินทร์ ถิ่นไดโนเสาร์ล้านปี อากาศดีอุทยานเด่น เป็นแหล่งอารยธรรม เลิศล้ำภูตากา ตาดฟ้าผาชมตะวัน มหัศจรรย์แห่งขุนเขา เวียงเก่าเมืองน่าอยู่ อำเภอเวียงเก่า ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดขอนแก่น อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบหก ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศ มีสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มแอ่งกระทะ พื้นที่รอบนอกมีเทือกเขาภูเวียงล้อมรอบเป็นรูปวงแหวน ซึ่งเป็นเขตอุทยานแห่งชาติภูเวียง มีทิวทัศน์สวยงาม เป็นแหล่งศึกษาทางธรรมชาติและทางธรณีวิทยา มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่ง เช่น วัดถ้ำผาเกิ้ง วัดถ้ำกวาง ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง ซากฟอสซิลไดโนเสาร์อายุนับร้อยล้านปี น้ำตกตาดฟ้า น้ำตกสักซิว น้ำตกทับพระยาเสือ เป็นต้น โดยอำเภอเวียงเก่าเดิม เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอภูเวียง ทางราชการได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอเวียงเก่า ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมปีเดียวกัน และในปีต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเวียงเก่า ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อำเภอเวียงเก่า มีเขตการปกครองรวม สาม ตำบลได้แก่ ตำบลในเมือง ตำบลเมืองเก่าพัฒนา และตำบลเขาน้อย รวมทั้งสิ้น สามสิบหก หมู่บ้าน การบริหารราชการส่วนท้องถิ่น อำเภอเวียงเก่า มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาม แห่งได้แก่ หนึ่ง เทศบาลตำบลในเมือง สอง องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าพัฒนา สาม องค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อย ด้านอาชีพ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีรายได้จากโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based โอ ท็อป เค บี โอ จังหวัดขอนแก่น ที่หลากหลาย
อำเภอเวียงเก่ากับการขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐบาล กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย หนึ่ง โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น มีการจัดทำแผนดำเนินการให้ครอบคลุมทุกตำบล ทุกหมู่บ้าน ทุกวันพระสมณะ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ดำเนินชีวิตตามหลักศีลห้า ทำให้เกิดความผาสุก ความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง สอง การจัดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ภายใต้แนวความคิดคนไทยไม่ทนต่อการทุจริต สาม การมอบชุดกันหนาวเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาว สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น มอบชุดกันหนาวผู้ใหญ่จำนวน สองร้อย ชุด มอบชุดกันหนาวเด็กจำนวน หนึ่งร้อย ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากภัยหนาวในพื้นที่อำเภอเวียงเก่า สี่ โครงการซ่อมแซมบ้านพักที่อยู่อาศัยแก่ผู้ยากไร้ ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอเวียงเก่าได้รับงบประมาณจัดซื้อวัสดุสำหรับซ่อมแซมบ้านพักอาศัย จากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น จำนวนเงิน สี่หมื่น บาท และร่วมบริจาคเพิ่มเติมจากหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้าประชาชนในพื้นที่จำนวน สี่หมื่นห้าพัน บาท ทั้งนี้ในการก่อสร้างได้รับการช่วยเหลือจากจิตอาสาพระราชทานในหมู่บ้าน และพื้นที่ใกล้เคียง และได้มอบบ้านกาชาดแก่นางประภัยโมทอง บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หมู่ที่สอง ตำบลในเมือง อำเภอเวียงเก่า เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ห้า การสำรวจข้อมูลไทย คิว เอ็ม การสำรวจข้อมูลปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในหมู่บ้านเป็นรายครัวเรือน ผ่านระบบไทย คิว เอ็ม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอเวียงเก่า เป้าหมายรีเอ็กซเรย์ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือน ดำเนินการแล้ว สี่พันเก้าสิบหก ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ หก รายงานผลดำเนินงานศูนย์รับแจ้งควบคุมตัว และดำเนินการตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย พศสองห้าหกห้า อำเภอเวียงเก่า และระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลา สองห้าหกหก ถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเจ็ด ได้รับแจ้งการควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ราย เจ็ด ศูนย์อำนวยการการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอำเภอเวียงเก่า รายงานรับลงทะเบียนหนี้นอกระบบระหว่างวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกหก ถึงวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกเจ็ด ลูกหนี้จำนวน ยี่สิบเก้า ราย เจ้าหนี้จำนวน เจ็ด ราย มูลหนี้รวม หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้า บาท แปด จำนวนผู้ลงทะเบียนไทยดี อำเภอเวียงเก่า จำนวนผู้ถือบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คน จำนวนผู้ลงทะเบียนไทยดี ห้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายความมั่นคงอำเภอเวียงเก่า มีการทำงานแบบบูรณาการร่วมกันหลายฝ่าย มีโครงการร่วมกันเช่น โครงการปราบปรามผู้มีอิทธิพล โครงการป้องกันปราบปรามปัญหายาเสพติดในพื้นที่ มีการระดมกวาดล้างผู้ค้าผู้เสพ ปิดล้อมตรวจค้น ผลทางคดีตั้งแต่เดือนตุลาถึงปัจจุบัน รวมแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คดี การฝึกบุคคลท่าอาวุธ ฝึกระเบียบแถว โดยมีอสอำเภอเวียงเก่า พลสอำเภอเวียงเก่า เข้าร่วมฝึกในครั้งนี้ โดยมีสตดีอำเภอเวียงเก่าเป็นผู้ฝึก การฝึกอบรมโครงการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอเวียงเก่า การฝึกอบรมครั้งนี้มีผู้นำเข้าร่วมฝึกอบรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน มีการฝึกยุทธวิธีในการระงับเหตุ โดยครูฝึกจากสภ.อำเภอเวียงเก่า การจัดระเบียบสังคมอำเภอเวียงเก่า มีการออกตรวจสถานบริการร้านอาหาร ไม่ให้เปิดเกินเวลาและจำหน่ายสุราแก่เยาวชนในพื้นที่ รวมถึงการปล่อยแถว ออกลาดตระเวนตามพื้นที่จุดเสี่ยงในชุมชน ป้องกันปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ การเข้าระงับเหตุผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติด ส่งต่อสถานพยาบาลเพื่อทำการบำบัดตามขั้นตอนต่อไป ออกติดตามอาการกำกับดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติด หลังบำบัดรักษาจากสถานพยาบาล ไม่ให้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด การออกตรวจหาสารเสพติด ในข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงาน ในสถานที่ราชการ ของอปททั้งสามแห่ง รวมทั้งการตรวจหาสารเสพติด กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการลูกจ้าง ที่ทำการปกครองอำเภอเวียงเก่า ตามนโยบายกวาดบ้านตัวเองให้สะอาด โครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ เจ็ดวันอันตราย อำเภอเวียงเก่า ได้ตั้งด่านจุดสกัด กวดขันวินัยจราจร เพื่อป้องกันปัญหาอุบัติเหตุในพื้นที่